คุณผู้ชมครับ ผมอยู่ที่ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ในวันที่ลมหนาวมาเยือนประเทศไทยนะครับ พร้อมๆกับวันที่ผมมีโอกาสได้เจอกับเจ้า Hilux Revo GR Sport ในโมเดลเรียกว่าก่อนที่จะเปิดตัวด้านหน้ากระจังหน้าเรียกว่ามาใหม่เลยนะครับ หน้าดุเข้มแล้วก็ยังมีสัญลักษณ์ Toyota TOYOTA อยู่ด้านบนขณะที่ตัวเดิมจะอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เอาส่วนของ Toyota Safety Sense เรื่องของระบบความปลอดภัยมาไว้ในส่วนนี้นะครับ ส่วนแตกต่างอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ก็คือกระจังหน้าไฟหน้าแล้วก็ชุดช่องอากาศนะครับ ซึ่งเป็นชุดเดียวกับ fog lamp หรือไฟตัดหมอกที่มี ช่องลม ช่องดักลมเพื่อไปช่วยเรื่องของ Aerodynamic ขณะเดียวกันโป่งล้อมีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้ match กับความกว้างของแท็กที่กว้างออกไปด้านหน้า 144 มิล รวมสองข้าง นะครับ แล้วก็เหมาะเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งก็คือเรื่องของจานเบรกที่มีการขยายขนาดจานเบรกด้านหน้า แล้วก็ล้อแม็กลายใหม่ สีดำเงาที่ใช้ขนาด 17 นิ้วนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยยางมาใช้แบบ All Terrain T/A KO2 ของ BF Goodrich ซึ่งบอกเลยนะครับว่านอกจากเขาจะเรียกว่าสามารถที่จะโลดแล่นบนท้องถนนปกติลาดยางแล้วเนี่ยพร้อมลุยไปในพื้นที่ที่หลากหลายมากขึ้นครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ยังมีบันไดข้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่เห็นแตกต่างจากโมเดลเดิมก็คือเรื่องของ sport bar นะครับ sport bar เนี่ยเอาไว้ลดลมหมุนวน ด้านหลังห้องโดยสารนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ยจะมีส่วนเว้าเพื่อช่วยในเรื่อง aerodynamic ด้วย นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย เพื่อให้เหมาะสมกับด้านหน้าโป่งหลังก็ยังใหญ่ขึ้นนะครับ ซ้ายขวาแท็กนั้นเพิ่มขึ้น 155 มิลนะครับ โดยการ เปลี่ยนจุดยึดโช้คอัพด้านหลังมาอยู่ด้านนอกคัสซีนะครับ แล้วก็โช้คนั้นเป็น monotube อยู่แล้วใช้ของอายาบ้านะครับกระบอกสีแดง แล้วก็พร้อมๆกับการเพิ่มความสูงไปอีก 20 มิล นะครับ ตัวรถก็มีความสูงมากขึ้น ลุยได้มากขึ้น ด้านหลังนั้นก็ M-Beam สัญลักษณ์ Hilux Revo GR Sport นะครับ เป็นโทนสี Black Chrome ตัวส่วนของการยึด กันชนท้ายเนี่ยจะมีบาร์ด้านหลังอยู่ด้วยนะครับ อันนี้ก็ แข็งแรงมากขึ้น จะจับยึดอะไรต่างๆนะครับ แหนบยังเป็น 5 แผ่นเหมือนเดิม